ขออนุญาตส่งงานค่ะ ส่งงานตะกร้ารูปหัวใจนะคะ ตะกร้ารูปหัวใจสีครีมค่ะ แม่แมวปักดอกคอสมอสเหมือนเดิมนะคะ ปักดอกคอสมอสหนึ่งด้านค่ะ สีแดง ข้างในสีม่วงนะคะ เห็นบ่ แม่แมวก็จะแต่งระบายขอบให้นะคะ แต่งระบายขอบสีชมพูค่ะ เสริมด้วยสีเขียวนิดหน่อยนะคะ พื้นหลังก็จะเป็นลายหยดน้ำเหมือนเดิม ตามที่ลูกค้าออเดอร์ค่ะ แล้วก็มือจับแม่แมวก็จะแต่งเป็นไข่มุกให้ค่ะ นี่นะคะ ก็สวยงามอยู่ค่ะ แม่แมวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณลูกค้านะคะ จะชอบผลงานของแม่แมว หากผิดพลาดประการใดนะคะ แม่แมวก็ขออภัยด้วยนะคะ จั่งใดก็ให้อภัยกันแหน่เด้อจ้า บ่ได้มีเจตนาอิหยังบ่ดีทั้งสิ้น อันนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้าค่ะ สวยจบค่ะ